สวัสดีครับ สวัสดี FC และเพื่อนๆ ยูทูบเบอร์ทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เฌย์ เหมราช กิ๋นแอ่วม่วน ใผบ่ม่วน เฮาม่วนครับผมครับ วันนี้จะมีเมนูพิเศษพี่น้องครับผม เป็นเมนูเมืองๆ ครับผม วันนี้จะยำดอกแกครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับ ตอนนี้ตั้งหม้อแล้วพี่น้อง เพื่อจะลวกดอกแกครับ สิ่งที่ขาดบ่ได้นั่นก็คือนี่ครับผม ดอกแกครับพี่น้อง ฮ้องว่าดอกแกแน ดอกแกนาเนาะ ดอกแกหางกั้งครับผม ครับ มันต้องลวกให้ก่อนนะพี่น้องเนอะ ถ้าบ่ลวก เฮาก็จะยำบ่ได้นะครับ ครับ ตั้งไฟละ ไฟฮ้อนแล้วพี่น้อง น้ำเดือดแล้วนะครับผม ครับ นี่ก็คือดอกแกครับผม ใส่ไปเลยนะครับ ดอกแกนี่ใส่ไว้ตะวาแล้วพี่น้อง ได้ 2 วันแล้วมันก็เลยจะจ๋ำหน่อยเนาะ แช่ตู้เย็นไว้นะครับ ครับ โอเค อันนี้ก็จะปอหม้อแล้วครับผม ครับ เราก็จะลวกนะครับ กวนไปก่อน กวนในน้ำฮ้อนนะ ลวก ครับ เดี๋ยวละไปสักกำนะพี่น้องนะครับผม ละไปสักกำครับ ระหว่างตี้รอดอกแกลวกนั้นนะครับผม เราก็จะมาตำพริกกันก่อนพี่น้อง นี่นะฮะ อันนี้ตำไว้ล่วงหน้าแล้วพี่น้องนะ ครับ ก็จะมีพริกเนาะ มีพริก มีกระเทียมนะ มีหอมแดงนะครับ แล้วก็ใส่ฮ้าพี่น้องนี่ ผมให้เป็นตัวเลย เพราะว่าฮ้าตางอีสานนี่หอมพี่น้อง ลำ ครับ อันนี้ตอนที่เราทำนี่อยู่โคราชอยู่นะครับผม ครับ เนี่ยผมใส่เป็นตัวเลย จะหอมพี่น้อง ครับ แล้วก็ใส่ข่าด้วยนะพี่น้องเนอะ หัวใจสำคัญของยำดอกแกก็คือต้องใส่ข่าด้วยนะครับ ข่าอ่อนข่าแก่ใส่ไปด้วยครับผม หอมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตำให้ละเอียดเนาะ ตำให้เหลือกๆ พี่น้องนี่ ครับ เสียงตำถี่จนทุ่งสะเทือน พริก ฮ้า กระเทียม หอมแดง ข่านะครับผม เครื่องต้องถึงนะพี่น้องครับ การทำอาหารนะครับ อันนี้พอคร่าวๆ นะครับเนาะ ครับ หลังจากตี้ลวกดอกแกสุกแล้วนะครับ เอาเปื่อยๆ หน่อยนะครับ เราก็จะเอามาพักนะครับ พักหื้อมันหายฮ้อนนะครับเนาะ พักสักกำนะพี่น้องเนอะ ครับ หัวผักในนี้เนอะครับ ตี้มันระบายน้ำได้ ครับ อันนี้คือดอกแกตี้ลวกแล้วครับผม สุกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปซอยไปหั่นเนาะ ครับ ซอยให้มันเป็นชิ้น ครับ ก่อนที่เอาไปยำนะครับเนาะ ครับ จะไปซอยกันเลย ครับ หลังจากที่ได้ดอกแกลวกแล้วนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาหั่นมาซอยก่อนนะครับเนาะ ไปซอยกันเลยครับผม ครับ วางบนเขียงพี่น้อง ครับ ซอยประมาณนี้ครับ บ่ต้องฟิกนะครับว่าขนาดไหนนะฮะ เอาเท่าที่เราพึงใจว่า เอาม่วนว่าพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ยำดอกแกสูตรลุงหนานนะครับผม สูตรเฌย์ เหมราชนะครับ ถึงบอกแล้วว่าไผบ่ม่วนเฮาม่วนนะครับ ไผบ่ลำเฮาลำครับผม ครับ บ่ฟิกนะครับ บ่เน้นความสวยงามพี่น้อง เน้นความอร่อย ใกล้ความจริงแล้วครับผม ใกล้เสร็จแล้วครับ หลังจากได้ดอกแคซอยแล้วนะครับผม เราจะเอามายำพี่น้องครับ จะเอามายำกับพริกครับผม ที่เราตำไว้นะครับ ครับผม นี่ครับ พริกที่ตำไว้ตะกี้นะครับผม ครับ โอ้ ครับ รับรองว่ากลิ่นปลาร้าหอมมากนะครับ ครับ นี่ครับ เราก็มายำก่อนนะครับผม นี่คือสูตรของลุงหนานนะครับผม เฌย์ เหมราช กิ๋นแอ่วม่วนนะครับ ใผบ่ม่วนเฮาม่วนนะครับ ขายเอง ทำเองนะครับ กล้องสั่นเลยนะพี่น้องเนี่ย ครับ เราก็ยำครับผมพี่น้อง เอาคลุกกันเลยนะครับ พริกกับดอกแคคลุกด้วยกันเลย หลังจากยำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการส้ามหรือการส้มนะพี่น้อง นั่นก็คือตั้งไฟนะครับ ไฟขนาดปานกลางครับ แล้วก็ใส่น้ำมันนะครับผม ครับ ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับ บ่ใส่เยอะนะครับ ใส่พอดีพอดี ครับ รอน้ำมันฮ้อนครับผม ครับ ขั้นตอนต่อไปพี่น้อง อันนี้คือหมูบดครับผม นี่นะฮะ เราจะคั่วหมูบดนะครับ ใส่ให้มันหอมนะครับผม ถ้าเป็นสูตรโบราณแต๊เปิ้นบ่ใส่กั๋นนะครับ แต่อันนี้เฮาเป็นสูตรแหมประยุกต์ขึ้นมา ฮ้องว่าอะแดปขึ้นมาเนาะ ประยุกต์ขึ้นมาครับผมครับ ครับ ใส่แล้วครับ หมูบดครับผม คั่วในน้ำมันนะครับ คั่วจนสุกนะพี่น้องนะครับ บ่ต้องปรุงอะหยังเตื้อนะครับ เพราะว่าเครื่องปรุงอยู่ในตี้ของอันยำดอกแคแล้วนะครับ ครับ นี่จะคั่วให้สุกก่อน คั่วให้หมูบดสุกๆ นะครับ ครับ รอหมูบดสุกๆ ก่อนพี่น้องเนอะครับ รอสักกำนะครับ ครับ ตอนนี้หมูบดสุกแล้วครับผม นะครับ เราก็จะเอาดอกแคตี้ยำแล้วเข้าไปซ้ำนะครับผม เข้าไปคั่วตวยนะครับ นี่ลองใส่เลย ครับ หลักการง่ายๆ นะครับ ครับ แล้วเราก็โกนพี่น้องเลย มันจะหอมนะครับพี่น้องนี่นะ แต่ว่าการปรุงรสนั้นนะครับ เดี๋ยวเราปรุงแหมกำเนาะ อาจจะใส่ผงนัวนะครับ ครับ การปรุงนั้นจะเค็มหรือจะเผ็ดนั้นอยู่ตี้เฮามักเนาะครับเนาะ บางท่านบ่มักเผ็ดเนาะ บางท่านบ่มักเค็มเลยนะ แต่ผมจะใส่ผงนัวตวยนะครับ ครับ แต่อย่าใส่หลังไมค์เนอะ <laughs> ใส่หน้าไมค์บ่ได้ บางคนก็บ่ชอบนะครับผม บ่ชอบตี้ว่าจะกิ๋นผงนัวนะครับ ครับผม ครับ สุกเสร็จเรียบร้อยครับผม ต่อไปก็ปิดแก๊สพี่น้อง ครับผม แก๊สก่อน ครับ อันนี้นี่พร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้องเนอะ นะครับ พร้อมรับประทานได้เลยนะครับ ตะกี้ผงนัวลักปรุงหลังไมค์ไปละ <laughs> ครับผม เดี๋ยวจะตักใส่จานนะครับ พร้อมทานได้เลยนะครับ กับยำดอกแคครับผม แบบเมืองๆ แบบอาหารเหนือนะครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม วิธีการทำดอกแคนะครับ พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะครับผม ครับ ครับ ขึ้นโต๊ะอาหารได้เลยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามคลิปนี้ครับผม ยำดอกแคครับผม เฌย์ เหมราช กิ๋นแอ่วม่วน ใผบ่ม่วนเฮาม่วน กราบขอบพระคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม